สวัสดีครับ วันนี้เป็ดพาทุกคนมารีวิวคาเฟ่หนองคายครับ จริงๆแล้วร้านเนี้ยเป็นร้านประจำเลยก็ว่าได้ เพราะว่าพาแม่ไปทานบ่อยมากๆนะครับ แต่ว่าไม่เคยตัดสินใจที่จะถ่ายคลิปรีวิวสักทีหนึ่ง เพราะว่าช่วงนั้นยังไม่คิดที่จะแบบแบบอัดคลิปทำอะไร แต่ว่าวันนี้ก็เลยแบบว่าได้แวะไปทำบุญมานะครับ ก็เลยอ่ะไหนๆก็มาหนองคายก็ต้องแวะร้านนี้เหมือนเดิม ชื่อร้านว่าโขงคาเฟ่ครับทุกคน เนื่องจากเราไปตอนแบบกลางวันนะครับ ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอะครับ บรรยากาศมันก็จะร้อนมากครับ แล้วก็คนยังไม่มาเยอะนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน แต่ว่าช่วงหัวค่ำอะครับ สี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ย คนก็จะมาเยอะครับ เพราะว่าวิวแม่น้ำโขงสวยมากครับ บรรยากาศคาเฟ่ก็จะติดแม่น้ำโขงเลยครับทุกคน แล้วก็จะ อ่ามีเหมือนอารมณ์แบบมีดนตรีตอนกลางคืนด้วยครับ กลางคืนน่าจะเปลี่ยนเป็นบาร์นะ เท่าที่จำได้ แต่ก็ไม่เคยไปนั่งตอนกลางคืนสักทีนะครับ แบบกลับบ้านก่อนตลอดเลย แล้วตอนนี้เข้ามาแล้วก็มาเปิดดูเมนูนะครับ เมนูในร้านอาจจะมีทั้งพวกคาเฟ่ต่างๆ ตามปกติเลยก็คือพวก coffee พวกกาแฟนะครับ เครื่องดื่มโซดา หรือว่าอะไรต่างๆ เยอะมากเลยเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็อาหารก็มีครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานท็อปปิ้งนะครับ น่าจะมีครบเลยนะ ใช้คำว่าอย่างนี้ เขามีเชฟอยู่ในร้านนะที่ทำแบบทำอาหารให้ตามสั่งตามเมนูที่เราต้องการเลยนะครับ ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับจานครับ ว่าเราจะสั่งรูปแบบไหนนะครับ ก็สตาร์ทแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อย ร้อย สองร้อย ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็ดก็กำลังสั่งน้ำให้กับแม่แล้วก็ให้กับเป็ดนะครับ เพราะว่าเราจะไปกินข้าวกันอีกที่หนึ่ง ในระหว่างรอน้ำหรือรอเครื่องดื่ม แล้วก็จะ พามาดูวิวทิวทัศน์ของร้านนะครับ ซึ่งวันนี้ร้อนมาก แต่ก็ต้องแบบว่ายอมเดินออกมาตากแดด ซึ่งปกติเป็ดเป็นคนกลัวแดดมากครับ ก็ยอมเดินออกมาตากแดดเพื่อที่จะพาทุกคนดูวิวนะครับ อันนี้คือชั้นสองของร้านนะครับ แล้วก็มันจะเห็นวิวทั้งแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามคือประเทศลาวเลยเลยนะครับทุกคน แล้วก็อ่ะเดิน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 ไปแดดร้อนมาก บ๊ายบาย สวัสดี สบายดี สปป.ลาว จริงๆแล้วฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงของอำเภอเมืองหนองคายเนี่ยไม่ใช่เมืองเวียงจันทน์นะครับ มันก็เลยทำให้ไม่เห็นตึกรามบ้านช่องหรือหมู่บ้านของคนอื่นนะ อ่า นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยน่าจะตรงกับอำเภอศรีเชียงใหม่ของ อ่า จังหวัดหนองคายนะครับ ก็คือไปอีกอำเภอหนึ่ง อันนี้ชั้นล่างครับของ คาเฟ่ก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็น้ำตกแบบนี้เลยครับทุกคนไหลลงไปเรื่อยๆปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก ระหว่างทางเดินก็เจอน้องหมา นะฮะทักทายกันหน่อยเป็นเป็นคนชอบเลี้ยงหมา พาทุกคนเดินออกไปข้างนอกดีกว่า มันทะลุตรงทางเดินสวนสาธารณะ ไม่ใช่สวนสิ มันทะลุตรงทางเดินที่สาธารณะริมโขงที่เขาสร้างไว้ให้กับคนที่เอ่ออยากจะมาปั่นจักรยานออกกำลังกายริมโขงหรือมาวิ่งริมโขงอย่างเนี้ยครับสำหรับแบบ ใช้คนในพื้นที่ใช้นะครับ ก็เชื่อมกันเลย อันนี้เป็นวิวที่มองร้านคาเฟ่จาก ข้างล่างนะครับทุกคนประมาณนี้เลยบอกเลยว่ากลางคืนน่าจะสวยพอสมควรเลยแต่เราไม่ได้ไปถ่ายเก็บคลิปไว้ แบบมันก็เลยไม่ได้เก็บมาใครอยากให้เป็ดพาไปไหนอีกฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ